กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันอังคารที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบของช่องแปดศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม ขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้ว ขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท สองสี่ พี วาย ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์นี้ภาคสองช่อง ช่องสามแล้วก็ช่องยี่สิบสี่นะครับส่วนวันอาทิตย์ภาคสามช่องรวดฟังง่าย ราคาไหลลื่นดีไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้ท่านเสียฟิลเสียอารมณ์แน่นอนครับ ง่ายก็คือง่ายครับผมก็ฟังอยู่หลายหูหลายเจ้านะครับเพราะว่าผมอยากได้บรรยากาศที่หลากหลายไปไว้ในกลุ่มพิมพ์ เพราะว่าหูแต่ละหูแต่ละเจ้า เขาจะรู้บรรยากาศจังหวะนั้นๆไม่พร้อมกันหรอกชัดเจนครับ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองครับนะเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นอันนี้ฟังง่ายครับไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองราคามันไหลต่อเนื่องดีนะครับส่วนลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อน เข้าตอนนี้นะแต่งตัวตอนนี้นะ สายนี้เขาเข้านะ ทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะ ถ้าชอบแบบนี้มาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมพี่น้องผมรู้ดีครับเกินคุ้มแน่นอน หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่าง ขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงเดือนละสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์เดือนละสองร้อยบาทจังแน่นอนลายพิมพ์ไปกันครับต้องบอกว่าช่วงนี้ยังเป็นคาบเกี่ยวของมวยช่วงเทศกาลนะน่ากลัวนะครับ นะ เป็นต่ออยู่ดีทิ้งตัวเองแมงหมาก็มีขึ้นมาไม่เอาอะไรเลยก็มีนะครับนะ แล้วบรรยากาศที่นี่มันกล่อยๆด้วยช่องแปดน่ะมวยก็ผิดทรงกันสบายใจเพราะไม่มีเซียนเข้าไปโหไปหานะครับน่ากลัวอยู่ ช่องนี้ก็เอาแค่น้ำจิ้มพอมาแลมมาแต้มกันไปรอช่องเจ็ดคู่ที่หนึ่ง ไอ้เพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองร้อยสองปอนด์จะพบกับธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติ เพชรบุรพาตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกสวนสู้นะครับ ฝีมือครบเครื่องแหละไอ้ตัวเนี้ย สมองไว้ดีครับสูงยาวลอยกว่าชัดวันนี้ปล่อยๆก็ใหญ่กว่า ตัวคนก็ใหญ่กว่าเป็นรุ่นพี่อายุสิบห้าปีนะครับวันนี้เจอรุ่นน้องไอ้ธีรพัฒน์อายุสิบสี่ปี ทรงมวยสวยงามครับเพชรบุรพาตัวเนี้ย อาวุธลีลาปานผู้ใหญ่แหละ ถ้าอยู่ค่ายใหญ่ๆ น้ำเลี้ยงดีๆสีเสื้อดีๆ ไอเด็กคนนี้นี่ไปได้ไกลครับผมมองอาวุธมันเนี่ย หัวใจก็ถือว่ามาตรฐานดีครับนะธาตุมวยใช้ได้เลยไอเด็กคนนี้ ผ่านเบอร์ดีๆแบบเด็กๆมาเยอะกว่านะครับนะชื่อมวยมันลอยกว่านะครับ ดักออกเน้นๆดักแทงสวยๆเลยทรงแบบนี้มีเข่าเดินมาโยนเข่าใส่เลยนะครับนะสวยงามมากแต่ว่าโครงเคลงนิดนึงก็ตามภาษามวยเด็กๆหน่อยนะครับ ในก็ปั้มรัดมาตีด้วยแรงเสียบแรงทะลึกขวางหน้านี่แทงตายเลยนะครับนะขวางหน้าแทงได้ดีนะครับมีลูกเข่าโยนแทงก็ทำได้ดีชื่อมวยเกรดมวยเนี่ยมันจะลอยกว่าด้วยซ้ำไป ไปดูไอ้ธีรพัฒน์ศิษย์ครูชาติขวาเหมือนกัน เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกส่วนสู้เข่าอาชีพเลยไอ้ตัวเนี้ยรวดเร็วไวสมองมวยดีครับ ถีบก็พอมีครับเตะซ้ายหน้านี่ทำเป็นไอ้ธีรธีรพัฒน์นี่แหละ แต่ว่าวันนี้มันจะสั้นกว่านะปล่อยๆก็น้อยกว่า รุ่นน้องอายุสิบสี่ปีครับลีลาอาวุธก็เกินตัวเหมือนกันละไอ้เด็กคนเนี้ยหัวใจก็มั่นคงดีครับกล้าแลกกล้าสวนแหละแต่ว่าก็มีหลุดหลวมหน่อย แบบเขาก็ยังเด็กอยู่ตามภาษาเด็กๆอยู่นะครับนะ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามดีอาวุธไอ้ธีรพัฒน์ตัวนี้ก็ แต่ว่าชื่อมวยมันดูเป็นรองกันครับนะ การผ่านมวยเนี่ย ก็จะดูว่าเป็นรองกันสักเล็กน้อย แต่ความพยายามดีความตั้งใจดีครับในก็ปั้มรัดมัดตีก่อนรัดมัดเฟือตีนะครับคู่นี้เนี่ย มันยอดไอแอดแหละทั้งคู่แหละนะครับผมชอบเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพอง ชอบไอ้เพชรบุรพาครับ ความยาวความใหญ่นี่แหละชื่อมวย เกรดมวยมันดูว่าลอยลอยกว่าคู่นี้เนี่ยเอาตรงๆสไตล์ผมถ้าผู้ใหญ่ไม่ไปชี้หน้าเด็กหรือขู่เด็กไว้เนี่ยผมดูไอ้เพชรบุรพาดีกว่านะดีกว่าชัดเลยนะครับ ที่นี่มันจะชอบเป็นแบบนั้นไง คู่ที่สองชิงแชมป์นะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ไอ้ไก่ชนสอประวัติเมืองจะพบกับจาวัตฮันเดอร์มวยไทย หรือว่าสิงห์บุรีไฟคลับแหละจากอิหร่านบักจาวัตเนี่ย ไอ้ไก่ชนตัวนี้ซ้ายครับเดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีมากฝีมือครบเครื่องแบบไฟเตอร์เลยนะไอ้ไก่ชนสอประวัติเมืองเนี่ย บูสู้ดุดันขยันครับแลกลุยอุตลุดเลยหนักแรงอันตรายเลยนะ เตะขาต่อยหมัดเจาะยางคว้างกระจกสุดโหดอำมหิตเลย ต้นต้นโคตรอันตรายวันนี้ไอ้ไก่ชนตัวเนี้ย กระดูกดีครับนะต่อยมวยมาเยอะกว่าแน่ ล่าสุดโชว์สวยมากขึ้นมาเป็นรองสองสามหนึ่งไล่อัดคู่ชกหมอบแองแมงหมา ร้องไห้จักเลย <coughs> ไอ้อะไรอะ เนื้อปัตตภีมุมเด็กเซียนน่ะ <coughs> ขออภัยนะครับ หัวจิตหัวใจ <coughs> ถือว่ามาตรฐานดีครับไอ้ไก่ชนตัวเนี้ยถ้าทรหดก็ดีแหละถึงแม้ว่าจะเคยแพ้น็อกอยู่บ้างก็ตามโดยรวมนี้ถือว่าหัวใจใช้ได้เลย แต่ว่ามันเวทเล็กนะครับ ต่อยร้อยสิบปอนด์ถึงร้อยสิบสามปอนด์ประมาณนี้วันนี้ก็ขึ้นป้ายชิงแชมป์ร้อยสิบสองแหละ ต่อยท้องสลับหน้าต่อยล่างสลับบนทำได้ดีไอ้ไก่ชนตัวเนี้ยจะเจาะยางก็ทำได้ดีครับนะ ถ้าเปรียบคู่ชกวันนี้ ดูว่าเป็นมวยกว่าด้วยซ้ำไป อยู่ที่ว่ามันจะเปิดหน้าเปิดตาแลกกับเขาโดนสวนหล่นไหม ไปดูไอ้จาวัด ไอ้นี่มวยขวาสองแข้งสองกาดเขาทำท่าทำเป็นด้วย ไอ้ฝรั่งอิหร่านเนี่ยบ้านเราเขาเรียกฝรั่งแหละคนทรงเนี้ย แต่เป็น คนสัญชาติอิหร่าน เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ หมัดศอกถือว่าออกได้ดีเลยไอ้จาวัดเนี่ยเขาตามแบบฉบับของต่างชาติต่อยมวยไทยมันต่อยหมัดรัวเป็นชุดอยู่แล้ว อาวุธอื่นๆผมมองแค่พื้นๆก็มีบ้างครับแต่ว่ามันจะถนัดต่อยหมัดอย่างเดียว สูงร้อยกว่านิดนึงครับนะต่อยก็เวทใหญ่กว่าด้วยมันจะต่อยร้อยสิบสี่ถึงร้อยสิบหกนะบักจาวัดเนี่ย วันนี้ก็โดนบีบลงมาหน่อยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะโดนบีบที่เนี่ยเพราะว่ามวยช่องนี้มันชั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน เนี่ยข้อดีมันแบบนี้ เตะถีบก็พอเป็นกระแสครับเอาตรงๆเลยไอ้จาวัดเนี่ย จะถนัดหมัดอย่างที่บอกครับประเภททำเขาได้ โดนก็หล่นเป็นนะครับไอ้จาวัดตัวเนี้ยติดยึกยักยึกยักนิดนึงนะไอ้นี้ถ้าโดนเจ็บๆมันจะชั่งใจกูจะต่อเตะต่อไหมวะยึกยักยึกยักอยู่นั่นนะบักจาวัดเนี่ย นายก็กอดรัดมัดเฟือตีตามทรงครับนะ เตะขาก็มีครับนะแต่ว่าโดนคืนมั่งนี่ มันบูบวาดเป็นนะครับไอ้จาวัดตัวเนี้ยล่าสุดก็แพ้น็อกมาด้วยคู่นี้ลุ้นนับน็อกทั้งคู่มันเป็นมวยชิงแชมป์ มันก็อยู่ที่วาสนาด้วยนะครับแล้วเวทีนี้เขาอยากให้ใครเป็นแชมป์เนี่ย นั่งให้น้ำเนี่ย ไหลไปโครมโครมแหละราคามันอะเหมือนท่อประปาแตก ลุ้นน้ำน็อกทั้งคู่ผมยังชอบไอ้ไก่ชนสอประวัติเมืองอยู่ ชอบไอ้ไก่ชนอยู่นะครับ ดูว่ามันเป็นมวยกว่าแหละถ้าเปรียบคู่ชกวันนี้ลูกแม่นลูกคมนะครับมีสิทธิ์หล่นทั้งคู่นะทำเป็นเล่นนะ คู่ที่สามคู่เอกครับไอ้ชาญยุทธทีเด็ดเก้าสิบเก้าศักดิ์รุ่งเรืองนั่นแหละตัวเดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดให้ไอ้พยัคฆ์หิรันลูกเมืองเพชรหรือว่าไอ้ไฟพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์ก็ตัวเดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไปดูไอ้ชาญยุทธก่อนครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะฝาหนักแน่นไม่จำรุนแรงหมัดศอกสวนสู้ฝีมือครบเครื่องจริงๆมันก็มวยเข่านี่แหละไอ้ชาญยุทธน่ะ แต่ก็ถือว่าหลากหลายดีเอาเป็นครบเครื่องเลยแล้วกันนะครับ รวดเร็วไวเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อกรุ่นลายครามเลย ไอ้ชาญยุทธตัวเนี้ย ทรงแข็งแรงดีครับนะดุดันขยันหัวจิตหัวใจมั่นคงถึงแม้ว่าไอ้ชาญยุทธจะเคยแพ้น็อกอยู่แต่มันไม่ใช่มวยที่จะทิ้งตัวนะครับเดิมๆมันเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้มันน่ากลัวซะแล้วเอาตรงๆวิจารณ์เต็มๆทีมเฮียตีเนี่ย ไล่มาจากวันเสาร์อ่ะบักตีใหญ่อ่ะหมดแรง มาวันจันทร์สองตัวนอนหมด บักกล้าพยักบักพรชัยน้อย เออน่ากลัวนะครับแล้วช่วงหลังเฮียเขาก็ชอบออกมาพูดแปลกๆความไว้เนื้อเชื่อใจ ข้อค่ายนี้ไม่เหลือเลย ปกติส่วนตัวส่วนบุคคล ผมถือว่าผม นับถือแล้วก็ศรัทธาเฮียตีนะครับนะ เพราะว่าเป็นคนพูดตรงแต่เฮียออกมาพูดบ่อยๆมันดูทะแม่งทะแม่งแปลกๆมีนัยยะ แล้วมวยเขาก็ออกมาเป็นแบบนี้แฟนๆก็เลย ไม่ค่อยเชื่อถือนะนะครับเอาตรงๆเนี่ยมันติดตรงนี้วันนี้ไอ้ชาญยุทธติดตรงนี้แล้วก็หายไปนานมากเลยกลับมาล่าสุด มาอัดมวยใจบางทาดบางอย่าง ไอ้อะไรอะเพชรทวีศักดิ์หมอบหมาไปเลย เนี่ยมันดีนะครับกระดูกมันเนี่ยชั้นมวยชื่อมวยเกรดมวยก่อนจะหยุดไปนี่มันดีกว่านะคู่เนี้ย หัวใจมันก็มาตรฐานมาติดตรงเนี้ยติดตรงทีมเฮียตีแล้วเฮียตีมาพูดแปลกๆตลอดตลอด แล้วก็มวยที่ผ่านมาวันเสาร์มาวันจันทร์สองตัวนั่นน่ะ มันก็เลยน่ากลัวทันทีเลย ต้องบอกว่ากลัวแล้วครับย่านแล้วครับเฮียผมย่านแล้วครับ ต้องพูดแบบนี้ แต่จริงๆผมศรัทธาและนับถือเฮียตีเป็นการส่วนตัวครับแต่นักมวยเฮียมันไม่ได้อ่ะช่วงหลังเนี่ยบวกกับเฮียมาพูดแปลกๆอีกอ่ะโอ้ยเป็นตาย่านพูด ไปดูไอ้พยัคฆ์หิรัญครับมวยขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวครับ กระดูกนี่แข็งโป๊กเหมือนกันแหละถีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำดีหมัดศอกพร้อมสวนพยัคฆ์หิรัญตัวนี้ ต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่าแต่ว่าชื่อมวยเกรดมวยมันดูว่าจะเป็นรองกัน แต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายก็เคลื่อนไหวตลอดกว่านะครับนะ แบบทำเขาได้โดนก็ไม่ค่อยดีนะครับไอ้ไฟพยัคฆ์เนี่ย โดนนี่ก็แกว่งแกว่งทันทีนะครับนะดุดันขยันครับนะกดแขนเลยแขนคู่ชกมีครบ แทงราคาป้องกันตัว พวกจอมเก๋าอะทั้งราคาและการต่อยมันน่ากลัวชะมัดคู่นี้เอาตรงๆนะครับตรงๆเลยยิ่งเวทีนี้ด้วยไม่มีใครมาโหมาฮามาอะไรนะมันไม่มีเซียนเข้าไปเล่นนะ ผิดทรงกันสบายใจละมวยที่นี่นะครับนะก็อย่าไปลงทุนเยอะนะเอาแค่น้ำจิ้มพอแค่เป็นกระใส ท้ายๆนี่ก็ ดูว่าจะมียุบนะครับเดิมๆของไอ้ไฟพยัคฆ์ตัวเนี้ยนะครับ คู่นี้เนี่ยมันเก๋าทั้งการต่อยและเก๋าทั้งราคาทั้งคู่นะน่ากลัวชะมัดเลยแล้วเป็นมวยช่วงเทศกาลด้วย วิเคราะห์ทรงตามเนี้ยผมชอบตามทรงนะครับย้ำว่าชอบตามทรงผมชอบไอ้ชาญยุทธทีเด็ดเก้าสิบเก้า ตามทรงมวยผมชอบตัวนี้ เพราะว่าเกรดมวยชื่อมวยมันดีกว่า ตามอย่างอื่นผมไม่รู้นะครับเอาตามนี้เพราะว่า อย่างที่บอกอะที่กล่าวมาทีมเฮียตีมันมันดูขาดความน่าเชื่อถือไปแล้วอะนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวส่วนบุคคล ผมก็ยังศรัทธา แล้วก็นับถือเฮียตีอยู่แต่ว่านักมวยเฮียนักมวยเฮียมันบ่ได้ไหมเฮียมันไม่ได้อ่ะเออ ใช้ไม่ค่อยได้อ่ะดูว่าไอ้ชาญยุทธจะแก้หน้าให้เฮียได้ไหมสัปดาห์นี้มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ แต่ว่าตามทรงมันดีกว่า คู่ที่สี่ครับ ไอ้ก้าวไกลศักดิ์แสนพันร้อยปอนด์จะพบกับ บุญฤทธิ์เจ เอ่อ เจ เอฟ พุ่มพันม่วง ก้าวไกลตอนนี้มือขวาครบเครื่องครับดุดันขยันดีแต่ว่ามันเล็กสั้นกว่าหน่อย ล่าสุดอัดกันมาไอ้ก้าวไกลชนะมาคู่นี้ ชนะด้วยลูกขยัน ทรงตั้งใจทรงเดินดีนะครับในปั้มรัดมัดตีก่อนรัดมัดเฟือตีดีครับนะ แต่ว่าเหลี่ยมตัวสมองมวยมันดูเป็นรองนะแล้วมันก็เล็ก มันแข็งแรงอะความตั้งใจมันดีที่มันชนะมาวันนั้น ไปดูบุญฤทธิ์ครับมวยขวา สูงลอยกว่า แต่ว่าบางๆหน่อยอาวุธเยอะดักเตะดักแทงสวยงามครับสมองมวยเหลี่ยมตัวดีกว่ามีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งครบหมดติดไอเนี่ยไม่ขยัน ติดซองถอยเยอะ วันนั้นก็เพราะไอ้ทรงขี้เกียจนี่แหละราคาไอ้ก้าวไกลก็เลยดันไปพอยกห้าไอ้บุญฤทธิ์เนี่ย มาเดินทำเร่งทำทำได้ดีนะครับยกห้าแต่เขาไม่ให้มันผ่านซะแล้วเออขี่ข้านโยหันเปียงตีมวยถอยโยหันเปียงเออ คู่นี้เนี่ย ผมกลับชอบมวยเคยแพ้มาอย่างไอ้บุญฤทธิ์ เจ เอฟ พุ่มพันม่วงชอบตัวเคยแพ้มาชอบความยาวความใหญ่ขอแค่ขยันต้องขยันสิต่อยมวยอะขี้ข้านยังแถววะ ชัดเจนครับ อาวุธมันดีสมองมวยมันดีครับมันใหญ่กว่าด้วย ยกห้ามาเดินทำทำได้ดีมากแต่เขาไม่ให้ผ่าน ผมชอบเคยแพ้มาอย่างไอ้บุญฤทธิ์ชอบความใหญ่แล้วก็สมองมวยลูกหักเหลี่ยมมันมีนะครับ เออไปลงล่างตัวหน่อยอัญญะอัญญะเนาะยกสี่ไปลงล่างเขาได้ยังไงตัวปานันเว้ยไผสอนมวย ไปลงล่างได้ยังไงมวยยุคนี้เสียนเขาไม่ดันให้ ราคาถ้าลงล่างครบถ้วนครับ สนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบแน่นอนไปสัมผัสกันเอานะครับคู่ที่หนึ่ง จัดแค่แก้เปรี้ยวปากนะมวยมันเทศกาลเต็มๆน่ากลัวนะครับที่นี่นะ รอช่องเจ็ดนะ ไอ้พยัคฆ์บุรพากับธีรพัฒน์คู่นี้ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ไปขู่เด็กชี้หน้าเด็กไว้ ไอ้ไอ้เพชรบุรพานะครับเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองดีกว่าเยอะผมมองดีกว่าเยอะอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะไปชี้หน้าไปขู่เด็กไว้ไม่เท่านั้นนะครับ คู่ที่สองชิงแชมป์อยู่ที่วาสนามีสิทธิ์หมอบเอียงกระเทเล่ทั้งคู่มีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกมาเลย ไอ้ไก่ชนกับไอ้จาวัดผมชอบไก่ชนสอประวัติเมือง ดูว่าเป็นมวยกว่าลูกแป้นลูกคมมีสิทธิ์นอนทั้งคู่นะครับนะคู่นี้นะ คู่ที่สามชาญยุทธกับพยัคฆ์หิรัน ผมชอบตามทรง ย้ำคราวนี้ผมชอบตามทรงชอบไอ้ชาญยุทธทีเด็ดเก้าสิบเก้าแต่ว่าโอ้ กลัวแล้วครับย่านแล้วครับเฮีย ย่านแล้วย่านแล้วย่านแล้ว โดยส่วนตัวผม ศรัทธาแล้วก็นับถือเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านะแต่ว่าเด็กนักมวยเฮียมันบ่ได้อ่ะครับเฮียมันไม่ได้อ่ะช่วงหลังเนี่ยอย่างวันเสาร์ไอ้ตีใหญ่หมดแรงวันจันทร์นี่มันนอนทั้งคู่อ่ะไอ้อะไรอ่ะ กล้าพยักกับไอ้ พรชัยน้อยนั่นน่ะโอ้ยมันบ่แมนที่นั่นแต่ตามทรงผมชอบครับเพราะว่าชื่อมวยเกรดมวยมันดีกว่า ไอ้ชาญยุทธต้องมาแก้หน้าให้เฮียให้ทีมงานหน่อยนะ น่ากลัวจังเลยคู่นี้มันเก๋าทั้งอาวุธเก๋าทั้งการต่อยทั้งคู่มันเลยนะ คู่ที่สี่ก้าวไกลกับบุญฤทธิ์ผมกลับไปชอบมวยเคยแพ้มาอย่างไอ้บุญฤทธิ์ เจ เอฟ พุ่นพม่วงใหญ่กว่า สมองมวยดีกว่ามีเหลี่ยมหักล้มขอแค่ขยันอย่าหนีเยอะโมเมนตัวใหญ่ไปลงล่างเขาเหมือนยกสี่นะยกห้ามันทำได้ดีมากเดินใส่เนี่ยเขาไม่ให้มันผ่านรอบก่อนเนี่ยเพราะว่าราคามันดันแดงไป ตัวใหญ่กว่าเป็นมวยกว่าหักเหลี่ยมเป็นกว่า ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเดี๋ยวสรุปมวยก่อนนะครับนะคู่ที่หนึ่ง ชอบ แดงเพชรบุรพานะครับถ้าผู้ใหญ่ไม่ไปขู่เด็กไว้ชี้หน้าไว้หรือมีอะไรกันผมดูดีกว่าเยอะ คู่ที่สองชิงแชมป์ ลุ้นนับน็อกมาเลยผมชอบไก่ชนสอประวัติเมืองนะครับ คู่ที่สามชาญยุทธกับพยัคฆ์หิรันชอบตามทรงชอบไอ้ชาญยุทธที่เด็กเก้าสิบเก้าตามอย่างอื่นผมยังไม่รู้นะครับ คู่ที่สี่ก้าวไกลกับบุญฤทธิ์ชอบไอ้บุญฤทธิ์ เจ เอฟ พุ่มพันม่วงมวยเคยแพ้มาขอให้ขยันอย่าไปลงล่างตัวเล็กเขานะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ